ร้านแซ่บแซ่บแซ่บมาที่หัวหินแล้วจะพลาดไม่ได้
นี่หนึ่งร้อยบาท ให้ปูเยอะมาก ส่วนนี้เป็นแบบปูทะเลนะฮะ คือใส่ทะเลรวมร้อยยี่สิบบาท ให้เยอะเหมือนกัน
วันนี้นะคะที่แซ่บกว่าเสื้อโอปป้านะคะ
ก็คือยำหอยแครงนี่แหละครั
อือหื อ
บ นี่ตัวเต่งๆ
เราบอกแล้ว อี พี นี้เราพามาแต่ร้านแซ่บ่ๆที่หัวหินนะจ๊ะ
แซ บๆเท่านั้นนะครับ
นี่ฉันฉันหลงรักเธอเพราะท่าปั้นข้าวเหนียวนะ ขออีกทีสิ
君の虜になってしまえばきっ
เรามาเพื่อสิ่งนี้นะครับนี่ปลาดุกทะเลผัดฉ่านะฮะ
มาก
นี่เป็นจานสุดท้ายของทางร้านพอดีสำหรับวันนี้ วันนี้ได้ปลาดุกมาน้อยมาก
และเราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านแซ่บแซ่บแซ่บนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่า
กะเพราโคตรปูแม่ลานะครับ คือโคตรปูจุกๆ เน้นๆ และแซ่บๆ จริงๆ ร้านนี้จะบอกเลยนะครับ ว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก ถ้ามาวันธรรมดาได้จะดีมาก แล้วมาหลังเที่ยงคือโอเคครับผม
ก็เดินในซอยมาเรื่อยๆนะคะจนมาสุดซอยเลยนะ
สุดซอยนี่ฮะ
ก็จะมาถึงที่นี่นะคะ
นี่ร้านนี้กะเพราโคตรปูนะแม่ลานะ เราไปลุยกัน โอ้นี่นะไข่เจียวโคตรปูนะฮะ มาเป็นแผ่นแบบนี้เลย ส่วนนี้คือกะเพราปูทะเลนะ คือปูบวกกับทะเลนะครับ
ค่ะ
นี่กำลังผัดอยู่เลย
ค่ะ
ระหว่างนี้ไข่เจียวก็เริ่มได้แล้วฮะ อ้าวทางนี้ใบกะเพราลงเอกเอามาเดี๋ยวมาลุยกัน อ้าวกะเพราปูทะเลนะฮะ เริ่มได้ที่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่าครับ น่ากินมาก นี่นะฮะ ลงจานแล้วน่ากินมาก สีสันจัดจ้าน โอ้โหครับ และนี่คือราคาของอาหารที่ร้านนะครับ จะบอกว่าปริมาณกับราคานี่ถือว่าคุ้มสุดๆนะฮะ
อาหารของเรามาแล้วนะคะ
พร้อมแล้วนะครับกะเพราโคตรปูคือจะบอกว่านี่หนึ่งร้อยบาท ให้ปูเยอะมาก ส่วนนี้เป็นแบบปูทะเลนะฮะ คือใส่ทะเลรวมร้อยยี่สิบบาท ให้เยอะเหมือนกัน และนี่ครับต้มยำต้มยำแน่นๆแบบนี้ อือหือน่ากินมากๆ และนี่ไข่เจียวโคตรปู คือน้ำมันร้อนๆราดลงไปเลย มันจะแตกสวยงามแบบนี้
กะเพราร้านนี้นะคะ มีเผ็ดแค่สองระดับ
คือไม่เผ็ดเลย
คือ
ไม่ใส่พริก
กับ กับระดับปกติ
ก็คือเผ็ดนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้น
ใช่ นั้นเผ็ดพริกเม็ดเดียว
ตามใจฉันครับ
เผ็ดน้อย เผ็ดอะไรนิดเดียวไม่มี
ไม่มีนะฮะ และคำนี้คือ
บ้าไปแล้ว
ไม่เผ็ดเลย มา สไตล์เรา ลุยครับ อร่อย
คุณไม่ผิดไม่ชิมเผ็ดระดับเขาก่อนเหรอ
ไม่ครับยังไม่เผ็ดอยู่แล้ว เฮ้ย เป็นครั้งแรกที่ถือว่าตักมาแล้วแบบกะเพราแบบปูเต็มๆอ่ะ เออ ลุยฮะหืมรสชาติดีมาก ไม่เค็ม นัวกลมกล่อม นี่พริกเพิ่มตามสไตล์เรา นี่ฮะ
พริกเพิ่มมั่วซั่วไปหมดแล้วนะคะ
ปูทะเลปูทะเล อือหือ นี่ปลาหมึกปลาหมึกมา เอาปูตาม อือหือ มาฮะ ลุยครับ อืม ปลาหมึกดีมากเลยอ่ะ โหดี
อืมได้ยินเสียงกรุบออกมาจากปากโอปป้าเลยนะคะ
อืม
อืม
ตักต้มยำมานะฮะใส่ถ้วย
อ่าแบ่งกันนะคะ
นี่นี่ชิมน้ำก่อนนะครับรสชาติแบบไหน
เขามีน้ำข้นน้ำใสนะ
โห อร่อยนัวมากเลย เฮ้ยดีรสชาติแบบแซ่บ
นี่แม่เขาทำเองเลยนะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรกิจการครอบครัวมากๆ
อือหือ อืมใช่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  นี่ฮะ ความสดความแบบครบเครื่องมาครับลุยฮะ อือหือไข่เจียวไข่เจียว อือหือดูความกรอบนี่มีปูอยู่ข้างในนะฮะ นี่มีเนื้อปูสอดแทรกอยู่ในทุกอนูนี่ฮะเนื้อปูอย่างนี้
อย่างข้าวกะเพราปูพวกนี้เขาจะให้จานละ สามร้อยห้าสิบ กรัมทุกจาน
อืม อือหือ มาครับ ลุยฮะ อืม กลับไปเจอปูเลย ดีมาก อีกอันหนึ่งกะเพราเนื้อหมูหมูกรอบอือหือ
ใครดูคลิปเราแล้วอย่าลืมกด
ร้านนี้
subscribe ไว้นะคะ เราจะพาไปร้านเด็ดๆแบบนี้นะจ๊ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง นี่หมูกรอบกับเนื้อสับครับกะเพรามา ลุยฮะ
แล้วก็ร้านนี้ถ้ามาเสาร์อาทิตย์
โห
ก็ต้องรอคิวนิดหนึ่ง
ดีมาก ผัดแบบแห้งๆร่วนๆกับความเผ็ดที่ถึงใจจริงๆเฮ้ยเด็ด แม่ลานะฮะกะเพราโคตรปูกะเพราโคตรปูแม่ลามาตำได้ไม่มีผิดหวังเหงื่อแตกแล้วแซ่บจริงเดือดจริงแล้วราคาคืออื้อหือสุดมากหากินแบบนี้ยากมากสุดยอดครับเชียบไปดูร้านต่อไปกันเด็ดแน่นอน
และอีกหนึ่งร้านแซ่บนะคะ ที่เขาบอกว่ามาที่หัวหินแล้วจะพลาดไม่ได้คือร้านนี้เลย ชื่อร้านค่ะคุณ
นี่ฮะนี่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 ชื่ออยู่นี่นี่ นี่ฮะป้าย
ซื่ออยู่นี่เลยนะ
ชื่ออยู่นี่ตำส้มครับนี่ร้านนี้เขา
แน่
เดี๋ยวเราจะไป
บอกว่าเผ็ดแซ่บเดือดนะฮะเราเข้าไปดูเออไปดูกัน
เขาบอกเดือดเขาบอกว่าเดือดเราต้องลอง
ว่าเดือดขนาดไหน
วันนี้นะคะที่แซ่บกว่าเสื้อโอปป้านะคะ
ก็คือยำหอยแครงนี่แหละครั
อือหื ออันนี้เป็นลาบหอยแครงนะแต่คุณตักหอยแครงมาให้ดูหน่อยสิคะ
บ เออลาบหอยแครง โอ้โหดูหอยแครงนะครับ นี่ตัวเต่งๆ
เราบอกแล้ว อี พี นี้เราพามาแต่ร้านแซ่บๆที่หัวหินนะจ๊ะ
แซ่บๆเท่านั้นนะครับมา
เดือดเวอร์
หืมลุยครับ
กินทีห้าตัวฉันเห็น
โอ้โห
ว่าดีรู้ว่าดีเห็น บ้าบอปะ
มันดีอร่อยมากต้องเบิ้ล
เออ เขาบอกแล้วว่าถ้าอยากจะกินแบบประมาณเนี้ยลาบส้มตำต้องที่นี่
หืม เฮ้ย รสชาติเปรี้ยวเค็มนัวแซ่บ
อ
เผ็ดอื
ื
อ
ม บ้าจริง
ดูดิ โอ้โหเพื่อนเรานั่งเกาหัวอยากกินแล้วนะรอรออยู่เลยน้ำน้ำลายฟูมปากกันตอนนี้ ซุปหน่อไม้ครับโอ้โห หืมแค่ดูก็รู้ว่าอ่อนมาฮะ
อย่ามาอ่อนนะคะคุณ
ลุยฮะ หืม
ความเผ็ดเป็นยังไง ส้มตำเอ้ยไม่ใช่ส้มตำ
อร่อยมาก
ข้าวเหนียวต้องมาแล้ว
อืมอือหือ
นี่ฉัน ฉันหลงรักเธอเพราะท่าปั้นข้าวเหนียวนะ ขออีกทีสิ
君の虜になってしまえばきっと。
ปั้นข้าวเหนียวปุ๊บหล่อป๊าบเลยนะ
เออปั้นทั้งวันเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่ฮะซุปหน่อไม้นะครับอือหือ อร่อยอร่อยลุยฮะ
ยังไม่ได้กิน หน่อไม้ต้องอ่อนนะ
อ่อนมากกรุบกรับกรุบกรับสองอย่างนี้ไม่ผิดหวังจริงแล้วนี่
อ่อนไหม
อือหือยำกินปลาทู
เนาะมาทางสมุทรสงครามทางหัวหินต้องกินปลาทู
ใช่ครับอือหือ โอ้เส้นไม่ยอมขาดลุยฮะ หืม อร่อย ทุกอย่างใส่น้ำปลาร้าหมดเลยดีมากดีจริงๆข้าวหมูย่าง
ไม่จริงๆเราเลือกใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ของวดีเอง ถ้าใครเป็นเอ่อตามเพจเราจะรู้ว่าวดีเป็นเซียนคอหมูย่างนะคะ
ใช่ดูดิดูมันดิมันแทรกลึบเลยอ่ะอื้อหือเวลากินนะฮะ ไหลมาแบบนี้
อืมหืม
หยดหยดเยิ้มๆกันไป ลุยครับ โหดี
ทำไมคะ
อร่อยมากมันนุ่มมากหอมมาก แล้วมันแทรกนี่คือส่วนที่ดีที่สุดของหมูจริงๆมันนุ่มแบบ
ของย่างร้านนี้เขาก็ดัง
อืม
นี่
นี่นี่นี่ไก่ย่าง ไก่บ้านไก่บ้าน ตัวจะเล็กๆหน่อยนะ
อืม
อือหือมันทาขมิ้นมาเลยใช่ปะเหลืองๆอย่างนี้ อือหือ
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ซีฟู้ดนะฮะดื้อๆไป เออเก๋เนาะไก่ย่างซีฟู้ดลุยฮะ
เออลองสิ เข้าไหม
โอ้โห
โหถึงขั้นขยับแข้งขยับขานะคะ
เฮ้ย ไก่อย่างที่แท้ทรูเลยอันนี้ อร่อยมาก อือหือ
ดีงามเหรอ
กินเปล่าๆนี่เด็กๆชอบเลยอ่ะรสชาติดีจริงๆสุดมาก
เด็กๆไหน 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 เด็กๆไหนเอาดีๆ
เด็กตัวเล็กๆสิวะหกเจ็ดขวบดิ
เร็วเลย อ๋ออ๋อ
อืมอร่อยเดี๋ยวเราส้มตำฮะ
และที่พลาดไม่ได้นะคะ ต้องสั่งนะคะส้มตำ
อือหื
อันนี้เราสั่งเป็นตำปลาร้ากากหม
อ ตำปลาร้ากากหมู ทางร้านบอกเป็นไฮไลท์และทีเด็ดมากๆเลย นี่กากหมูแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวก่อนฉันขอให้ดูพริก มันเยอะแยะไปหมดนะ ทุกอนูนะ
อืม สะใจมากเลยนี้ มาครับลุยฮะ
สายแซ่บก็มาก็มาตำกันได้นะคะ เป็นไงคะคุณ
โอ้โห อือหือ
เผ็ดไหมเอาจริง
ฮะ
เผ็ดแหละ
นัวมาก อืมพอดีเลย ดูพริกเลย เริ่ม
โอ้โห
อือหือ
โอ้โห
มาแบบต่อไปคำนี้ ลุยฮะ โอ้ เฮ้ย ร้านนี้คือดีมากตำส้มมาตำได้ไม่ผิดหวังจริงดูอีกร้านหนึ่งไปไปสุดซอย
ร้านแซ่บที่สามของเรานะคะคือร้าน
ถูกต้องครับพวงเพชรนั่นเองครับร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพราะฉะนั้นจะไปหัวหินเนี่ย แวะได้ตอนขาไปหรือขากลับก็ได้แต่ตอนเรามาเนี่ยขาขาไปเนาะร้านปิด
มันปิด เราเลยแวะขากลับ
อ่าขากลับเลยแวะตอนนี้แทน
มา
ร้านนี้เมนูแซ่บเยอะมาก
ทำไมคะ
เดี๋ยวไปดูกันเด็ดจริง
ความเผ็ดร้อนนี้นะคะ เริ่มที่นี่เลยไฮไลท์มาก
เรามาเพื่อสิ่งนี้นะครับนี่ปลาดุกทะเลผัดฉ่านะฮะจะบอกว่านี่เป็นจานสุดท้ายของทางร้านพอดีสำหรับวันนี้วันนี้ได้ปลาดุกมาน้อยมาก นี่ครับ
คือถ้าไม่ได้กินโอปป้าจะ hurt
จะกลับ จะ hurt มากจะ
จะ hurt
hurt สุดๆชิมน้ำก่อนนะฮะ
เผ็ดมาก
ปลาดุกทะเลผัดฉ่านะครับปลาดุกทะเลเนื้อมันจะหนามากและจะสดแล้วก็จะแบบมีความหนึบหนับสูงส่งมาก อือหือนี่คือ the best ของ the best จริงๆฮะเมนูนี้ มาต้องโดนจริงๆนะเวลากินนะครับขอพริกหน่อยราดแบบนี้
โอ้โฮ คุณยังเผ็ดไม่พออีกเหรอ?
โอ้โหผมมาเพื่อสิ่งนี้จริงฮะพูดเลยอือหือลุยครับ
เผ็ดจนพอหรือยังคะ?
โหเนื้อมันนุ่มละเอียดหนึบหอมเด้งนัวร้านนี้สดจริงๆอ่ะพูดเลยปลาดุกสดมากอือหื
ก็อย่างวันนี้ไง
อ
พอ พอเขาหาได้เท่าไร เขาก็ขายแค่นั้นนะ
จริงลุยฮะ
ต้องเลือกที่สดจริงอะไรจริง
โอ้โห ยอมใจเมนูนี้มากแกงป่าจุ้งนะครับไปดูจุ้งตัวจุ้งใหญ่มากเฮ้ยร้านนี้จะบอกว่าขายถูกนะจานโตๆแบบนี้สองร้อยห้าสิบราดน้ำแบบนี้ให้จุ้งนะฮะ
อืม
อืมชิมน้ำก่อนชิมน้ำแกงป่าก่อนโอ้
ฉ่ำ ๆฉ่ำ ๆเปล่าล่ะ เผ็ดบ้าบอเปล่า?
ร้านมีทุกอย่างนี่อือหือ
มื้อนี้วดีจะกินข้าวเยอะนะคะ เนื่องจากว่าอาหารมันเผ็ด ต้องกินข้าวเข้าไป
ใช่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 โอ้โหจุ้งจุ้งจุ้ง
กินสองตัวเลยเหรอ?
สองตัวเลยมาน้ำราดนะฮะอือหือแล้วก็พริกลงหน่อยนึงแบบนี้
โอ๊ย แกงป่าก็เผ็ดแล้ว
โอ้โหมาครับลุยฮะอืม
จานนี้ไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่าดีอยากทาน นั่นคือไก่ผัดเม็ดมะม่วงนั่นเอง
เฮ้ย
ดูสิ เฮ้ย มันมีพริกแห้ง
โอ้
มันอาจจะเผ็ดอยู่นะ
อืมใช่ไหมจะบอกว่าแกงป่ากุ้งกุ้งดีมากๆเลยกุ้งดีมากและนี่คือหมึกผัดพริกอ่อนนะครับเหมือนกับแนวแนวแบบคล้ายๆกะเพราหน่อยๆเนาะ
พริกอ่อนคืออะไร?
เออนี่ไงเหมือนกับใส่พริกพวกเนี้ยพริกเขียวพวกเนี้ยเออโอ้โหเมนูที่นี่แต่ละอย่างจานโตๆทั้งนั้นมาฮะอือหือลุยครับ
อ๋อ พริกอ่อนเผ็ดไหม?
ไม่เผ็ดอร่อยมากหอมมากเหมือนแนวแบบเหมือนผัดพริกหยวกนิดๆอย่างนั้นอ่ะอืมอร่อยมากเลยอ่ะโอ้
อาหารร้านนี้เขาจานใหญ่เหมือนกันนะ ต้อง
ลุยครับ
กะปริมาณการสั่งให้ถูกต้องนะคะ จานค่อนข้างใหญ่ อันนี้วดีสั่งเช่นกัน ผัดโป๊ยเซียนค่ะ
ไม่เผ็ดแต่เด็ดมากนะ
แต่เขามีนี่ให้มาให้ใส่ได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงไปได้
อืม
ถ้าต้องการเผ็ด
อืม
ก็มีหมึกจุ้ง เห็ด วุ้นเส้นใดๆ
ใช่ฮะมาใส่แปดอย่างป่ะจะกลายเป็นโป๊ยเซียนไงเป็นแปดอย่าง
ใช่แต่ฉันไม่รู้อะไรแปดอย่าง
ลุยครับ อืมอร่อยผัดวุ้นเส้นเลยเมนูของก็ดีขอนิดนึงแต่แบบเม็ดมะม่วงฮะแบบนี้นะฮะมาครับ
เนี่ยมันเผ็ดแหละ
ลุยครับ
มันมีพริกแห้ง
อืมอร่อยเลย
อร่อยเหรอ?
อร่อยมากพี่พี่สั่งกลับบ้านแน่นอน
จริงเหรอ จริงเหรอ เออ เออ เออ
ร้านพรหมเพชรนะครับร้านนี้ขึ้นชื่อมากมาตำได้ไม่มีผิดหวังโคตรอร่อย อี พี นี้ฝากสามร้านแซ่บของเราด้วยนะฮะตั้งแต่หัวหินมาถึงเพชรบุรีรับรองว่าเด็ดทุกร้านแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe มาจ้าสองคนด้วยนะครับ